ดีค่ะทุกคน มากินน้ำยาขนมจีนกันค่ะทุกคนค่ะ ขนมจีนน้ำยา น้ำยากะทิค่ะทุกคนค่ะเนาะ มาค่ะ ว้าว มาค่ะทุกคน แซ่บๆ กันค่ะทุกคนค่ะ ทำเองอร่อยเองค่ะทุกคนค่ะ ทำเองอร่อยเองนะคะ เดี๋ยวฮ้อนๆ ค่ะทุกคน ร้อนๆ ค่ะ แซ่บค่ะ หยาดนภาทำเองค่ะ อันนี้เป็นน้ำยาไก่นะคะทุกคน แซ่บค่ะ ผักของเราก็มี ถั่วงอกค่ะ กะหล่ำ กะหล่ำซอย